สวัสดีครับ ยามเย็นๆแดดร่มปงตกอย่างนี้ มันเป็นเวลาที่ น่าออกกำลังกายที่สุดเลยครับ ดูหญ้าเขียวๆสิครับ มันดูแล้วสดชื่นสดชื่น ลมแดดโพเพ อากาศน่าออกกำลังกายมากเลยนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็คือสวนอนันตยศ อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปางครับ ช่วงโควิดอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมานะฮะ เห็นคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไปกันเรื่อยๆฮะ คนที่วิ่งก็วิ่งฮะ อย่างผมนี่ก็ปั่นจักรยานตามกันไป ค่อยๆไปค่อยๆไปเดี๋ยวก็ถึงฮะออกกำลังกายให้มันได้เหงื่อนิดนึง ครับออกกำลังกายไปก็ถ่ายรูปกันไปนะครับ มีความสุข สวัสดีครับนะฮะส่วนผมก็จักรยาน ค่อยๆปั่นไปฮะ ปั่นไปก็มีความสุขเหมือนกัน ชมนก ชมไม้ ชมอะไรก็ว่ากันไปนะฮะอยากมองอะไรก็มองฮะ อยากมองฟ้าก็มองฟ้าฮะ อยากมองหญ้าก็มองหญ้าฮะ น่าเห็นไหมฮะมีเด็กปั่นตามข้างหลังมาคันนึงสีแดงชี้ให้ดูว่าโอ้โห ศาลาอะไรจ๊ะ ก็บอกว่าเป็นศาลาพัก คนอยากจะพักก็พัก เป็นศาลาที่พักครับ นะฮะต้นไม้ก็ใหญ่โต หมดถนนที่เป็นเขาก่อสร้างด้วยปูนซีเมนต์แล้วตอนนี้ก็เป็นถนนที่เป็น เขาเรียกว่า ลูกรังฮะ หลังจากที่ฝนตกเล็กน้อย ก็จะมีน้ำขังเป็นแอ่งๆครับ เหลือบดูทางนี้ก็เป็น ป้ายที่เขาสร้างเอาไว้ครับ ปั่นไปปั่นมารู้สึกว่าเหงื่อเริ่มแตกแล้วจอดก่อนครับเหนื่อย มองไปทางซ้ายมองไปทางขวา ไม่ไหวแล้ว แก่แล้วฮะเหนื่อยวกกลับหลังดีกว่าเพราะว่าถ้าปั่นเข้าไปมันก็จะเข้าป่าไปนะฮะ ตอนนี้ก็ชมดูบรรยากาศรอบๆนะ เมื่อก่อนต้นสักต้นกระจิวริ้วนะตอนนี้โตกันหมดแล้ว เย็นๆก็ฟ้าก็จะครึ้มๆหน่อย ฝนก็กำลังจะตกฮะ ดูสถานการณ์แล้วกลับดีกว่า ปั่นจักรยานฮะจักรยาน ไม่ได้มีสคริปต์อะไรมากฮะ ไปเรื่อยๆนี่ฮะเขาขุดสระเอาไว้มีฝนตกก็ได้แค่นี้นะฮะ น้ำก็จะดำๆนิดนึงเพราะว่าไม่ได้กรองฮะ <laughs> อันนี้เป็นป้ายนะฮะ ป้ายเทศบาลตำบลนะฮะ ห้างฉัตรเวียงตาลฮะ แต่ดูแนวนี้มันจะกลับนิดนึง ป้ายเขียนว่าเทศบาลตำบลห้างฉัตรเวียงตาลนะฮะ ป้ายนี้สร้างเมื่อปี 2561 ก็ เก่า ตามสภาพฮะงบ 450,000 บาท 2561 นะฮะ ก็ตามงบประมาณชาวบ้านฮะ 450,000 ก็ได้แค่ถนนข้างหน้าหน่อยนึง อันนี้ถนนก็เป็น คือเขาทำใหม่นะฮะแต่ว่า มันไม่ได้เทปูนซีเมนต์เพราะว่างบมันมาแค่นั้น ก็ไปเรื่อยๆฮะสำรวจไปเรื่อยๆ พาคนมาออกกำลังกายด้วย พาเด็กมาออกกำลังกายด้วย ดูบรรยากาศชมบรรยากาศกันไปนะฮะ ครับก็ปั่นไปเรื่อยๆ ชมนกชมไม้ บางคนก็ว่า ดูบรรยากาศไปนะฮะ ข้างหลังก็ครึมๆมาแล้วข้างหน้าก็ครึมๆมาแล้ว แต่อากาศลมมันเย็นนะช่วงนี้ สดชื่นฮะแต่ว่า ยุคโควิดก็ต้องใส่ผ้าปิดปากไปก่อน ดูแล้ว ไม่น่ารอด มาแล้ว มืดมาแล้ว วันนี้นะครับก็กินคูต้า1ซองก่อนออกจากบ้านนะครับ เพราะว่าเพิ่มความขาวฮะ แล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระ ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นนะฮะ ทำให้เจอแดดแล้วผิวไม่หมองคล้ำนะฮะ ดูแล้วมันร่มรื่นดีนะฮะ ชอบบรรยากาศอย่างนี้ ก็ชักชวนนะฮะ ใครว่างก็มาออกกำลังกายกันฮะ แต่ช่วงนี้โควิดก็ห่างๆกันหน่อยนึง ออกกำลังกายได้แต่ก็ ห่างๆกันนิดนึง วันนี้ก็เผาผลาญพลังงานน่าจะได้สัก 500 แคลอรี่แล้วมั้งตอนนี้ พูดเป็นแคลอรี่เลยนะฮะ พูดเป็นศัพท์ทางการ <laughs> แต่ผมชอบนะฮะ วิ่งตอนที่มันเป็นบรรยากาศหน้าฝนเนี่ยมัน ดูแล้วมันสดชื่น มันไม่เหมือนหน้าแล้ง หน้าแล้งดูแล้วมันอะไรก็เหี่ยวก็เฉาไปหมด ไม่เขียวอะฮะ ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆ ปั่นไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นวงกลมนะฮะ เจอเด็กแซงนะฮะ เด็กแซง นานๆจะได้ออกมาสักทีนึง ก็ได้หลายรอบแล้วนะเด็ก ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสฮะ ดูท้องฟ้าแล้วไม่น่าจะรอด ลมก็ลมเย็นๆ <laughs> ลมเย็นๆมาเรื่อยๆนะ ฟ้าก็ค่อยๆมืดลง มืดลง ก็ดูบรรยากาศไปก่อน จักรยานนะครับ ปั่นอยู่นะ ไม่ได้เดินนะฮะ เดินเร็วขนาดนี้ก็ซูเปอร์แมนแล้ว สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ ขยับแข้งขยับขาวันละนิด มันก็ดีกว่านอนอยู่ที่บ้านเฉยๆนะครับ ก็มีหลายคนอยู่นะครับ แต่ปั่นกันไกลๆนู่น บางคนก็วิ่งรอบป่านู่นเลย เขาบอกว่าไม่ไหวแล้ว ฝนก็จะตกแล้ว ไม่รู้ว่าจะยังไง ฝนตกก็กลับสิครับ ไม่ยาก คงจะได้กลับจริงๆแล้วฮะ ดูแววแล้วมันไม่รอด ครับ ก็ออกกำลังกายได้ที่บ้านนะฮะ ถ้าบ้านใครมีบ้านก็ออกกำลังกายที่บ้าน ใครมีห้องก็ออกกำลังกายที่ห้อง ใครมีเวลาก็มาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะฮะ ดู <laughs> ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสนะ พรีเซนเตอร์หมุนใหญ่เลย <laughs> แล้วก็ใครที่อยากเรียนออนไลน์กับคอร์ส 98 บาท ติดต่อมาได้เลยนะครับ จบแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ คอร์สเรียนออนไลน์ 98 บาท ติดต่อเบอร์ 0859527976 นะครับ ครับผม สวัสดีครับ